สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้แม่ตาลมีข่าวดีมาบอกพี่ๆที่ขับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็พี่ๆที่ขับไรเดอร์ทุกเครือข่ายเลยนะคะ มีข่าวดีมาบอกนะคะ สามารถทำตรงนี้เป็นรายได้เสริมเลยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมให้กำลังใจแม่ตาลด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแม่ตาลด้วยนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปของแม่ตาลดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะคะ กระทรวงยุติธรรมนะคะ หนุนวินมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ไรเดอร์นะคะ รับรายได้ตรงนี้นะคะ เป็นรางวัลนำจับนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินนะคะ กระทรวงยุติธรรมโดยปปสนะคะ จัดงานรวมพลังสร้างสังคมปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด เพื่อรณรงค์สร้างการรับรู้และสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ในกลุ่มแรงงานนอกระบบ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบอาชีพ ไลน์แมน นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Grab Food Panda Robinhood Lalamove นะคะ และผู้ที่ขับรถจักรยานยนต์ก็คือวินมอไซค์รับจ้างนั่นเองนะคะเนื่องจากสถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบันยังมีการแพร่ระบาดนะคะ ด้วยวิธีต่างๆในการลักลอบการขนส่ง และมีอีกหนึ่งวิธีคือการใช้ไรเดอร์ และก็มอไซค์รับจ้างนั่นเองนะคะ ในการขนส่งยาเสพติด นอกจากนี้ยังมีการปลอมตัวเป็นไรเดอร์อีกด้วย รวมไปถึงการเปิดร้านอาหารเพื่อบังหน้านะคะ คือเปิดร้านอาหารทางแอปพลิเคชันเพื่อบังหน้าในการขนส่งยาเสพติดในบ้านเรานั่นเอง จากข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกนะคะ พบว่าจำนวนผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างในกรุงเทพนะคะ ที่จดทะเบียนรับจ้างสาธารณะ มีจำนวน แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คนนะคะ แล้วก็ไรเดอร์ในกรุงเทพและปริมณฑลมีจำนวน หนึ่งแสน คน ถ้ายังไม่นับรวมนะคะ ผู้ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สองแสน คนนะคะ ทั้งนี้กลุ่มผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างดังกล่าวนะคะจะเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับทางราชการนะคะ หากพบเบาะแสนะคะ ยาเสพติดสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนปปสนะคะ หนึ่งสามแปดหก นะคะ พี่ๆกดไว้เลยนะคะ โดยจะได้รับรางวัลนำจับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้นั่นเองนะคะ นายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้กล่าวว่า อย่าคิดว่าแจ้งรายเล็กแล้วจะได้รางวัลน้อยนะคะ เพราะถ้าหากว่า พี่ๆแจ้งจับรายเล็กนะคะ และมีการขยายผลเพื่อที่จะไปสู่พ่อค้ารายใหญ่ระดับประเทศนะคะ คนที่แจ้งก็จะได้รางวัลนำจับตรงนั้นไปด้วยนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะสามารถยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดได้แล้วนะคะ หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านบาทนะคะพี่ๆ จากเป้าหมายที่วางไว้นะคะ แค่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับพี่ๆวินมอไซค์นะคะ แล้วก็พี่ๆไรเดอร์ที่ขับรถนะคะ หากินกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สามารถสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งรายได้นะคะ ให้กับครอบครัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเบาะแสนะคะ สามารถโทรได้ที่ปปส.นะคะ หนึ่งสามแปดหก นะคะ สายตรงไปเลยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ